หายใจเข้าลึกๆ แค่สงบศึก สงครามยังไม่จบ เข้าใจว่าตอนนี้หลายคนกำลังโกรธเกรี้ยวอย่างหนัก เพราะไม่เข้าใจว่า เราไปเจรจาหยุดยิงทำไมทั้งที่ตอนนี้เขมรมันโดนเราบอมถล่มจนแทบจะสิ้นสภาพอยู่แล้ว แล้วอยู่ๆจะไปเล่นบทพ่อพระให้มันรอดกลับไปเติมอาวุธ และกลับมายิงใส่เราอีกทำไม ทำไมไม่จัดการเขมรให้มันจบๆรวดเดียวไปเลย และคนที่ซวยโดนด่าหนักรอบนี้ก็คงหนีไม่พ้นพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ หรือบิ๊กเล็ก รัฐมนตรีกลาโหม โทษฐานที่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงในการร่วมเซ็นหยุดยิง ทั้งรอบแรกเมื่อเดือนกรกฎาคม และรอบล่าสุด ซึ่งบิ๊กเล็กโดนด่าเละทั้งสองรอบ หลายคนกล่าวโทษว่าบิ๊กเล็กนี่แหละที่ทำให้เขมรพลิกเกมกลับมามีความได้เปรียบเราทั้งสองรอบ ทั้งที่เรากำลังมีโอกาสเผด็จศึกได้แท้ๆ เข้าใจว่าทุกคนโกรธและกำลังอยากหาที่ระบาย แต่อยากให้ทุกคนที่กำลังหัวร้อน ลองหายใจลึกๆ ตั้งสติให้ดีว่า การหยุดยิงรอบนี้เรากำลังเสียเปรียบจริง ๆ หรือ และเขมรกำลังได้เปรียบเราจริง ๆ หรือเปล่า อยากให้ทุกคนลองย้อนกลับไปที่การปะทะรอบแรก ซึ่งเรากำลังจะยึดปราสาทตาควายได้อยู่แล้ว แต่พอมาเจอเงื่อนไขหยุดยิงในเวลาเที่ยงคืน เรากลับชวดที่จะได้ปราสาทตาควายคืน แถมยังสูญเสียทั้งชีวิต และขาของทหารที่เหยียบกับระเบิดด้วย หลังการหยุดยิงครั้งนั้น คนไทยจำนวนมากตั้งความหวังไว้ว่าในการปะทะครั้งหน้า ถ้าหากทหารยึดปราสาทตาควายกลับคืนมาได้แค่นี้ ก็คงนอนตายตาหลับแล้ว และหลังจากนั้นก็เริ่มมีเรื่องที่เขมรเข้ามาฮุบปราสาทคณาที่จังหวัดสุรินทร์ รวมทั้งพฤติกรรมเนรคุณของเขมรที่บ้านหนองจาน และบ้านหนองย่าแก้วจังหวัดสระแก้ว ที่หนีภัยสงครามเข้ามาพึ่งคนไทยแท้ๆ แต่สุดท้ายกลับเข้ามายึดครองที่ดินทำกินของคนไทยมานานกว่า 40 ปี คนไทยก็เลยเพิ่มชื่อของปราสาทคณา รวมทั้งบ้านหนองจานและบ้านหนองย่าแก้ว อยู่ในลิสต์ที่ต้องทวงคืนกลับมาจากเขมรด้วย แล้วลองมาดูตอนนี้สิว่าทหารไทยเรานั้นทำได้เกินคาดแค่ไหน เรายึดปราสาทตาควายกลับมาได้ แถมยังยึดเนิน 350 ซึ่งเป็นจุดที่เขมรขุดบังเกอร์แข็งแรง และวางกับระเบิดอย่างหนาแน่นเอาไว้ได้ ทำให้เราควบคุมพื้นที่ 100%ยากที่เขมรจะตีคืนได้ เรายังยึดปราสาทคณาเอาไว้ได้ แถมยังทำลายบันไดไม้ 1,181 ขั้นของเขมรจนพังเละเป็นจุณ แถมยังขับไล่ทหารเขมรลงจากช่องคณาได้อย่างสะใจยิ่งนัก เรายึดบ้านหนองจาน บ้านหนองย่าแก้ว รวมทั้งบ้านคลอมแถงอตาพระยาเป็นของขวัญเพิ่มมาอีกจุด แต่ก็ต้องแลกกับชีวิตเลือดเนื้อของทหารเราไปหลายนาย เรายังยึดบ้านสามหลังที่ตำบลชำรากจังหวัดตราดเอาไว้ได้ด้วยสุดยอดฝีมือของนาวิกโยธินไทย แถมยังทำลายคาสิโนบ้านท่าเส้นจนพังราบคาบ ตามด้วยยุทธการยกพลขึ้นบก ที่ทำเอาพวกเขมรเพลนกระเจิง อีกหลายจุดที่เราไม่เคยรู้มาก่อนว่าเขมรยึดกุมความได้เปรียบเอาไว้ เช่นเนิน 500 และ